สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานจะมาพาเข้า สำนักสันโดษหอดาราพาวนะคะ ผ่านสำนักเทียนซานนะคะสำหรับใครที่เดิมทีนะคะ เป็นศิษย์เทียนซานอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถมาเริ่มรับ quest นะคะ ได้ที่ NPC เจ้าสำนักเลยนะคะ ไปเทียนจิงนะคะ โดย quest ที่จะรับก็คือ เข้าสำนักหอดาราพาวนะ เงื่อนไขการเข้าสำนักนะคะ ก็คือตัวปานเขาเรียกว่าอะไรนะ คะแนนกำลังภายในอยู่ในระดับฉลาดล้ำเลิศนะคะ แล้วก็จะต้องไม่มีหัวชั่วนะคะ แล้วเราก็กดรับ กดรับสิกดรับ โอเค แล้วเราก็จะเริ่มทำ quest กันเลยนะคะ quest นี้นะคะ เดี๋ยวทีมงานก็จะไม่เน้นอ่าน quest ละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นเพียง quest แบบเข้าสำนักสันโดษเฉยๆ แอบเข้าหมู่ตึกมังกรฟ้า อุ้ย อันนี้ก็ระบบจะกระโดดให้อัตโนมัตินะคะ แถวนี้เหมือนมีคนสู้กัน quest ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แค่ เดิน quest ตามพิกัดได้เลยนะคะ ก็จะมีการ active กับ quest นิดนึง โห ไต่สวน5ทีเลยเหรอ โห น้องเป็นสาวเป็นนาง อยากเห็นนะ <laughs> อ๋อ แซ่เคียน รายงานเจ้าสำนักเทียนซาน โอ้ คุยคุย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะ ฟังเจ้าสำนัก โอ้ ใช้น้ำยาตามหาร่องรอย อันนี้น้ำยา โอเค อันนี้เราลองโดนดูไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรนะ แค่เข้าต่อสู้เฉยๆ โอ้โห มอนตีอย่างดุ โอ้ยหนีหนีหนี โอ้โห รถเป็นน้ำ ถ้าเกิดมอนมาเจอเราเข้าก็จะโดนโจมตีแค่นั้นนะคะ อันนี้ ตัวละครทีมงานไม่ได้ใส่อะไรไว้นะคะ มันก็เลยโดนแรงเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ เดินแบบหลบๆ ประเด็นคือร่องรอยมันอยู่ตรงไหนวะ ดูก่อนนะ อ๋อ โอ้ มีตัวซ่อนอยู่ในป่า เข้าต่อสู้อีกแล้วอ่ะ เออ เข้าก็เข้าวะ ใช้น้ำยาเลยได้ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ quest ล่ม quest อะไรนะคะ ประเด็นคือไอ้กรอบของ skill ตรวจจับอะ มันแคบ มันเขาเรียกว่าอะไรวะ คือกรอบมันยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกรอบเลยอะ แล้วคือ NPC มัน alert แล้วอะ <laughs> ขี้โกงชะมัด ทางไหน ตรงไหนเนี่ย สักตรงได้ไหม ถามว่าแคร์ไหม ก็ไม่นะ ที่นี่สวยเนาะ ฮะ ป่ะไปช่วยเหลือศิษย์พี่กันดีกว่า ศิษย์พี่สาว <laughs> น้องแต่งตัวกลมกลืนนะเนี่ย <laughs> สีชมพูไม่หลุดธีม ทางไหนวะ พบคนหลงทางหนึ่งเอ หัวหน้าเล็กแดนอาทิตย์อุทัยก็คือพวกนี้ถูกไหม โอ้ตามมาเพียบเลย แล้วก็อันนี้คือตัวบอสนะคะ ในส่วนของ quest ที่2เก็บของด้วย จะได้รับพัสดุ อันนี้เป็น item quest นะคะ ตรวจดูเบาะแส โอ้ย จุกจิกจุกจิกจริงๆเออ นี่ไง ไปเอาจดหมายไปส่งที่เจ้าสำนักกันดีกว่า อันนี้เราสามารถไปที่หมู่บ้านหยานอยู่เพื่อตามหาทูต teleport นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปสำนักหอดาราพาวนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าแกน warp จะอยู่ที่เดียวกับทะเลตงไห่นะคะ ทางที่เราจะไปขึ้นเรือค่ะ เดี๋ยวเราไปหยานอยู่กันก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดของ quest นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีรูปม้าสองหัวเพิ่มขึ้นมานะคะ ใครจะเดิน ใครจะวิ่ง ใครจะนั่งเรือก็ตามแต่สะดวกเลยแล้วกันเนาะ โอเค ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว นี่นะคะ ทูต teleport คนถ่อเรือไปหอดาราพราว คุยก่อนหนึ่งที รู้สึกดีที่ไม่ต้องนั่งเรือ <laughs> แต่นาวมาถึงแล้ว อันนี้เราก็เดินไปคุยกับ NPC ได้เลยนะคะ ที่นี่คือหอดาราพราว โอ้ สวยงาม แมทอัพมาหลังๆก็คือไม่มีกลางวันกลางคืนนะคะ ต่อให้เป็นหลังเที่ยงคืนก็ยังสวยสดใสแบบนี้ ดีจัง <laughs> ชอบอะ แบบเวลาถ่ายรูปเราก็ไม่ต้องรอแสงรออะไรไง ไกลไหมเนี่ย ไม่ไกลไม่ไกล อ๋อ อันนี้น่าจะต้องไปคุยกับผู้ตรวจสอบเข้าสำนักก่อนนะคะ เขาเรียกอะไร คนตัดสินเงื่อนไขคุณสมบัติเข้าสำนักอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือเงื่อนไขนะคะ โอเค ไปพบกับเจ้าหอจูถัง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นลูกศิษย์ของหอดาราพราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับหอรางวัลเข้าสำนักมาเนาะ ด้านในก็จะมี เคล็ดกระบี่หินซ่อนขั้น1นะคะ แล้วก็บันทึกกวาดลวงขั้น 1-9 เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของ skill แล้วก็ปราณของเขานะคะ อันนี้ผู้เล่นก็สามารถทำ quest ต่อได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับ item ได้มากขึ้นนะคะ เป็นไงคะ การเข้าหอดาราพราวไม่ยากนะคะ แต่ว่าก็จะมีความยุ่งยากอยู่ประปรายนะคะ สำหรับการทำ quest ยังไงใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ เข้าได้ผ่านเทียนซาน หรือว่าจะเข้า โดยเป็นไร้สำนักก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าขอแค่เงื่อนไขครบนะคะ ก็สามารถเข้าได้เลยเนาะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ